สวัสดีครับ รอบที่สองสำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ อ่า อ่า ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ยามค่ำยามแลงเนาะครับเนาะบรรยากาศอยู่ บ้านทงบ้านทาของ อ่าบ้านทงบ้านทาบ้านนอกเฮา นะครับได้ยินเสียงกบแน่ได้ยินเสียงเขียดแน่ยามมื้อแลง อ่าซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที ครับแดดร่มลมโชยแล้วครับอ่าได้เวลาที่จะต้องให้อาหารปลา ตอนแลงกัน เพราะฉะนั้นก็มาเบิ่ง ปลาดุกเนาะครับเนาะพอดีเพิ่งเอาลงปล่อยไป นะลงปล่อยไปเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมา นะก็ ยังบ่ทันได้ถึงเดือนหรอกครับนะปลาดุก นะลงไว้ หนึ่งหมื่นโตอันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศตอนค่ำ นะตอนค่ำตอนแลง นะอยู่บ้านทงบ้านทา อ่า สไตล์ชนบท บ้านนอกของเฮาเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาดุกครับเพราะว่าตอนนี้ปลาดุกรอ อ่ากินอาหารแล้ว นะ อันนี้ก็ เป็นคุ้มบักแตงกวานะด้านข้างนี่ก็ปลูกพวกผักชะอมเอาไว้นี่ครับผักชะอม นะสะเดาจืดแน่ชะอมแน่ ข่าตะไคร้มังคุดแน่ นะตอนนี้ ต้นบักนาวนะ ถูกฝนตกนะครับเนาะถูกฝนตก ตกลงมาใส่สองสามเทื่อก็ออกดอก หลังจากที่ ผ่านความแล้งมาก็พอสมควร อันนี้น้ำที่เห็นด้านข้างบ่อด้านข้างสระนี่ก็คือน้ำที่ซึมออกจากสระนะครับ ดินเป็นดินที่ หลวมๆบ่แม่นดินที่แน่นนะเมื่อปล่อยน้ำลงในสระนะน้ำก็เลยซึมออกมาด้านนอกนะด้านนอกบ่อ ว่าสระเป็นสระที่กำลังเฮ็ดใหม่ๆนำนะสระเฮ็ดใหม่ๆได้บ่ทันได้ถึงเดือนนะครับนะน้ำก็บ่ทันได้ อยู่โตดีเพราะว่าดินก็อาจสิบ่ทันได้อยู่โตดีกับน้ำคือกัน ครับเดี๋ยวสิให้อาหารปลาพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ นะเป็นการเบิ่ง อ่า ผ่อนคลายบรรยากาศ อ่า เดี๋ยว ส่องไปด้านนี้ไว้จับตรงนี้เด้อ เอ่อนิ่งๆนิ่งๆ นิ่งๆ เห็นโตปลา เห็นโตปลา โอเคมามากิน แป๊บเดียวก็เบิดเลย
อย่าเพิ่มนะไปเล่นเอง
ยุบยับยุบยับ <laughs> คือลูกปลานกปลาลูกคอก ลงไว้หนึ่งหมื่นโตครับนะ ลงไว้หนึ่งหมื่นโต โตละบาท ก็เริ่มใหญ่แล้วครับยี่สิบมื้อ นี่ครับ พอได้เพลิดเพลินพอได้นั่งเบิ่งตอนแลง ครับ บรรยากาศชนบทบ้านทุ่งบ้านท่ากันจั่งซี้ล่ะครับตอนค่ำ เนาะ แดดร่มลมโชยมา ครับ บรรยากาศโดยรอบ ได้ยินเสียงนกกาเบาบ่น้อ นกกาเบาฮ้อง เพิ่นว่า นกเขาตู้ภาคคู่ก็ยังขัน กาเบาวอนภาคหังก็นั่งยังฮ้องเนาะครับเนาะเพิ่นว่า อ่า น้องภาคอ้ายคำเดียวบ่เอิ้นสั่ง ถ้าบ่เอิ้นสั่งไก่ก็ให้เอิ้นสั่งไก่แหน่เป็นหยังนะเพิ่นว่า นะ คนอีสานผลัดบ้านผลัดถิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดก็ดีต่างประเทศก็ดี นะครับ ได้ยินเสียงนกกาเบาฮ้องแล้วโอ้ยคิดฮอดบ้าน ฮ้อยฮ้อยแหล้ว ครับ นี่แหละครับความสุข อ่า ของคน อ่า บ้านทุ่งบ้านท่าตามวิถีชนบทเนาะครับเนาะ นะครับ ก็อยู่กับปูกับปลากับนากับไร่ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะก็ ขอ อ่า ฝาก พี่ฝากน้องนะครับ นะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่สำหรับ อ่าผู้ใหม่เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะนะฝากกดติดตามให้เด้อครับเด้อ ครับขอบคุณหลายๆครับผม